ชาวบ้านริมถนนสายเชียงใหม่ลำพูนสายเก่านั้นขอให้ภาครัฐเร่งตัดกิ่งแล้วก็ลำต้นยางนาที่เหลือนะคะจะเป็นการลดความเสี่ยงถ้าเกิดว่ามีพายุรุนแรงอีกหลังจากที่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วล้มทับบ้านเรือนประชาชนค่ะ เจ้าหน้าที่หน่วยงานต่างๆและชาวบ้านก็ยังคงเร่งตัดต้นยางนาขนาดใหญ่อายุกว่าร้อยปีนะคะที่ถูกพายุพัดล้มทับบ้านเรือนค่ะ เป็นบ้านเรือนของประชาชนหมู่บ้านปากกองหมู่หกตำบลสารพีอำเภอสารพีจังหวัดเชียงใหม่จนได้รับความเสียหายจำนวนมากนะคะ การขนย้ายกิ่งไม้ซากสิ่งปรักหักพังจำนวนมากออกจากพื้นที่ทำให้ตำรวจยังต้องปิดการจราจรในช่วงที่เกิดเหตุเป็นระยะทางกว่าสามกิโลเมตรให้ผู้สัญจรนั้นใช้เส้นทางเลี่ยงแทน ชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าที่ผ่านมาต้องอยู่อย่างหวาดระแวงค่ะเพราะเกรงว่าจะได้รับอันตรายจากกิ่งและลำต้นที่อาจจะหักแล้วก็ล้มลงมาทับโดยเฉพาะหากเกิดพายุฝนก็อยากให้ภาครัฐตัดตอนกิ่งและลำต้นต้นยางนาที่เหลือเพื่อลดความเสี่ยงกับประชาชนค่ะ
ตอนกิ่งตังบนมันลงขึ้นมาเหยียดตังลุ่ม เพราะว่ามันจะได้รับน้ำหนักกันได้ ทางนี้ที่เปิ้นทางหลวงเปิ้นมาเปิ้นบ่ฮื้อตอน เปิ้นตอนก็กิ่งให้น้อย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 แห้งแห้งหมดนั้นออก แล้วก็ปล่อยมันขึ้นบนดิกๆแล้วมันตังบนมันสูงขึ้นสูงขึ้นมันก็ฮับน้ำหนักมาได้กิ่งมันไปไกลเนาะต้นมันยังน้อยอยู่ ต้นมันแบบใหญ่เหมือนเมื่อก่อนเนี่ย มันก็ต้องหัก เพราะมันหล่นลงมาอย่างตาเขาอยู่นี่ถ้าว่า อยู่นี่เมื่อค่ำเมื่อคืนถ้าลงมาก็ต้องหนีอ่ะ
ฝนตกหนักแล้วก็ลมพัดกันโชกแรงในช่วงบ่ายวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะทำให้ต้นยางนาขนาดใหญ่อายุกว่าร้อยปีโค่นล้มลงมาสิบต้นค่ะต้นไม้อื่นๆล้มอีกสิบห้าต้นบ้านเรือนประชาชนก็ได้รับความเสียหายไปหกสิบเอ็ดหลังนะคะเสาไฟฟ้าหักสี่สิบเอ็ดต้นมีผู้ได้รับบาดเจ็บหนึ่งคนค่ะ สมาคมยางนาขี้เหล็กสยามนะคะระบุว่าสาเหตุที่ต้นยางนาโค่นลงมาครั้งนี้เกิดจากมีโพรงใต้ต้นยางนาที่ทำให้รากไม่สามารถยึดกับดินได้พอปะทะกับลมแรงและต้นยางนามีความสูงพุ่มกว้างและมีน้ำหนักมากก็ล้มลงค่ะทางสมาคมก็เตรียมที่จะเร่งดำเนินการเยียวยาและดูแลต้นยางนาที่เหลือป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำขึ้นอีกค่ะ